ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูฟางนะคะจะมาทบทวนงานจากครูชาวต่างชาตินะคะ ในวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า teacher นะคะได้ให้เราเรียน และได้ให้ assignment หรืองานอะไรบ้างนะคะ เด็กๆเนาะ มาดูกันเลยอ่ะ อันนี้นะคะคือโพสต์ที่ teacher โพสต์ให้เนาะนิดนึงนะคะ แก้ไขตรงนี้นิดนึงไม่ใช่ ordering root นะคะลูก มันคือ food นะคะ ที่มันแปลว่าอาหารเนาะนะคะ in the restaurant แน่นอนว่าวันนี้นะคะ teacher จะสอนเรื่องการ order order แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าการสั่งอาหารนั่นเองนะคะ ordering food การสั่งอาหาร ในไหนคะลูก restaurant ตัวนี้แปลว่า ร้านอาหารนะคะเด็กๆเนาะร้านอาหาร สิ่งที่ teacher ให้ทำก็คือเช็คอินเนาะเด็กๆ น่าจะเช็คแล้วนะคะ translate every unknown word คำที่เด็กๆไม่รู้นะคะ ให้ใช้การ translate translate แปลว่าการแปลภาษานั่นเองนะคะเนาะคำต่อไปค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 3เขาบอกว่า send your homework in time ส่งงานให้ตรงต่อเวลานะคะ และข้อสุดท้าย good luck ค่ะ โชคดีค่ะเด็กๆ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ teacher ส่งให้นะคะใน Google Classroom ของเรา และอันนี้ก็จะเป็นตัวเช็คชื่อเนาะที่เด็กๆเข้าไปเช็คแล้วนะคะเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะตรงนี้นะคะ ครบกำหนดนะคะ วันที่ 30 กรกฎาคมนะคะอ่ะคราวนี้เด็กๆค่ะลูกมาดูนิดนึงเนาะตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บอ่ะถ้าเกิดกดในตัวลิงก์ของ teacher มันก็จะกดเด้งขึ้นไปเป็นคลิปเลย หรือกดลิงก์ที่ครูฟางส่งในกลุ่ม ก็จะกดขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Loom แบบนี้ค่ะลูกเด็กๆ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ลูกเด็กๆ สามารถปรับระดับความเร็วได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่า teacher พูดช้าไปนะคะ เด็กๆสามารถกดนะคะ เพิ่มความเร็วได้อีกนะคะ ถึง 2 เลยก็จะรัวนิดนึงเนาะอ่ะต่อไปนะคะเด็กๆเด็กๆบอกว่าเอ้ยครูขาถ้าเกิดหนูไม่ถนัดนะคะ ที่จะฟังเฉยๆ หนูอยากดูซับด้วยทำได้ไหมทำได้นะลูกกดเข้าไปที่ transcript beta ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะเด้งออกมาปึ้งอุ๊ยปึ้งนะคะปึ้ง เป็นนะคะตัวที่เป็นสคริปต์แบบนี้เนาะแล้วหรือมันอาจจะขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆ ก็ดูได้เลยว่า teacher พูดอะไรบ้าง และสามารถกดหยุดกด stop นะคะ ตรงคำที่แบบว่าเด็กๆรู้สึกว่าเขาพูดเร็วเกินไปหรือไม่ทันจริงๆนะคะ เด็กๆนะคะอ่ะวันนี้ teacher เขาก็จะสอน restaurant and eating out นะ restaurant ร้านอาหารต่างๆ eating out คือการออกไปกินข้าวนอกบ้าน เนี่ยตัวอย่างสไลด์เขาก็มี à la carte à la carte à la carte ไม่ใช่อัตคัดเด้อ <laughs> à la carte คือ ไม่รู้ teacher พูดว่าอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเกิดไปกินอาหารเนี่ย เด็กๆ น่าจะเคยเจอ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะ spoil นิดนึง เวลาเราไปกินอาหารนะคะลูก เด็กๆ เราไปกินอาหาร ถ้าเกิดไปกินอาหารที่แบบ อุ๊ย เราสามารถมีจำกัดเวลาจำได้ไหมมีจำกัดเวลาหรือไม่จำกัดเวลา สามารถกินได้ทุกอย่างในร้านเลย อันนั้นเขาเรียกว่าบุฟเฟ่นะคะ ตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าสมมติว่าสั่งมาเป็นจานๆเขาก็จะมีแบบ à la carte à la carte ก็คือแบบเป็นจานแยกออกมานะคะ ไม่ได้สั่งแบบกินได้ทุกอย่าง all you can eat แบบนั้นนะคะ โอเค คราวนี้พอกดเข้าไปปุ๊บ teacher ก็จะสอนตึ้งตึ้งตึ้งไปเรื่อยๆ คราวนี้ค่ะ เขาบอกว่า some brief about yourself, maybe two or three sentence, no more, just create, just tell me about yourself. I'd like to know about you more and more. อ่ะ คราวนี้อันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรไปดูสไลด์ข้างหน้าค่ะ เขาบอกว่า teacher บอกว่า คือนอกจากคลิปที่เราส่งคลิปวิดีโอไปให้ teacher ได้แล้วเนี่ย คือนอกจากที่เราจะอัดคลิปงานที่ teacher สั่งเนาะ teacher อยากจะให้แนะนำตัวสั้นๆ สักนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ Tell me please about yourself before doing your home task. อยากพูดให้พูดถึงตัวเองสั้นๆหน่อย อาจจะพูดถึงชื่อนามสกุลตัวเองก่อนนะแน่นอนนะคะ อ่ะ ช่วงนี้เด็กๆทำอะไรอยู่บ้าง Let's talk in English ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลูกเด็กๆทำอะไรอยู่บ้าง หรือรู้สึกยังไงบ้างช่วงนี้เบื่อไหมโควิดเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก How is going เป็นยังไงบ้าง teacher ถามนะคะ อ่ะ แล้วก็ I work and I have done all my homework อ่ะฮะ แบบนั้นก็ได้นะคะลูก เนาะ หรืออยู่ที่บ้านงานบงงานบ้านอะไรเล่าได้หมดเลยก่อนที่จะทำการบ้านนะคะ อ่ะ เนาะ พอเราได้เรียนรู้แล้วเนาะ อ่ะ teacher ก็พูดพูดพูดปุ๊บ อ่ะ เขาก็จะสอนไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีคำศัพท์อะค่ะเด็กๆที่เกี่ยวกับการที่เด็กๆจะไปสั่งอาหารเนาะ หรือคำศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับจานอาหารของเราว่ามันมีอาหารแบบไหนบ้างนะคะที่เด็กๆเนาะ คราวนี้พอเรียนรู้เรียบร้อยแล้วอ่ะฮะเขาจะมีpattern นะก่อนที่เขาจะสั่งงานเขาจะมีpattern ว่าเฮ้ยคุณ A กับคุณ B เนี่ยเขาไปร้านอาหารแล้วเขาสั่งอาหาร ถ้าเกิดคนที่เป็นบริกรหรือคนที่เป็น waiter หรือ waitress ก็คือแบบเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ เขาจะถามอะไรเราและเราจะบอกอะไรเขาบ้างในกรณีไหนๆนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย teacher บอกว่าพอเราเรียนรู้ตรงนั้นเสร็จแล้ว homework ของเราการบ้านของเราอะค่ะลูกเขาจะให้เด็กๆนะคะ create อือฮึ create ก็คือ สร้างค่ะลูก your order in a restaurant พูดเกี่ยวกับว่า เอ้ย เด็กๆ จะ order อะไรในร้านอาหารนั้นๆ นะคะ imagine เลยว่าเด็กๆ แบบ imagine คือจินตนาการนะว่าเด็กๆ แบบ อุ้ยไปร้านอาหารนั้น แล้วเด็กๆ อยากจะกินอะไรสั่งได้เลย อาจจะปรับเปลี่ยนจาก pattern ที่ teacher ให้อะค่ะเด็กๆ อาจจะแบบ เออ แสดงว่าตัวเองเป็นสองตัวก็ได้นะ ตัวเองเป็นบริกรคนนึง เป็น boy คนนึงนะคะ หรืออีกคนนึงก็บอกว่า หันมาอีกด้านนึง หนูเป็นอะไร หนูเป็นคนสั่งอาหารแล้ว หรือหนูอาจจะมีแบบ เป็นคำถามในใจอะเนาะว่า เอ้ย บริกรเขาสั่งว่าจะกินอะไรอะไรเงี้ย เด็กๆก็ตอบไปได้เลยว่า จะกินอะไรบ้าง จะกินสำหรับกี่ที่นะคะ หรือจะดื่มน้ำอะไร ตอบได้หมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะเขียนเป็นประโยคของตัวเองก่อน แล้วก็ทำ record yourself ก็คือให้ทำอะไรคะลูก ให้อัดคลิปวิดีโอนะคะ ตอนที่ตัวเองออเดอร์อาหารสั่งอาหารนะคะลูก เนาะ อย่างน้อยนะคะ ลูกประโยคที่ใช้สั่งอาหารอย่างน้อย 5 ประโยคค่ะลูก อย่างน้อย 5 ประโยคเนาะ อ่ะ ทบทวนงานใหม่นะคะ teacher ให้ข้อที่ 1 ค่ะ ให้สร้างค่ะลูก อ่ะฮะ ว่าเราอยากจะออเดอร์อะไร เราอยากจะสั่งอาหารอะไรในร้านอาหารนั้นๆบ้าง ให้คิดไว้ก่อนว่าเราจะไปอาหารประเภทไหนนะคะ อยากกินอาหารประเภทไหน ต่อไป พอเขียนปุ๊บสร้างเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะทำคลิปวิดีโออัดตัวเองค่ะลูก อัดคลิปวิดีโอตัวเองนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับการออเดอร์อาหาร การสั่งอาหารนะคะ อย่างน้อย 5 ประโยคเนาะ แล้วก็จัดการส่งได้ในตัว Google Classroom ของ Teacher เลยนะคะ เด็กๆ ก็งานก็จะมีประมาณนี้นะคะ คำศัพท์ไม่ได้ยากเท่าไหร่เกี่ยวกับอาหารเนาะ เป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆเลยในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆ อยากให้เด็กๆเนาะตั้งใจเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนาะเราไม่ได้เจอกันนะคะ 1 สัปดาห์นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดใครที่เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็ขอให้เด็กๆได้พักผ่อนสมองอย่างเต็มที่เนาะทำในสิ่งที่อยากจะทำเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เคลียร์งานก็อาจจะแบ่งเวลานะคะลูกมาเคลียร์งานสักหน่อยเนาะให้มันโล่งๆนะคะลูกเด็กๆจะได้มีคะแนนนะ เพื่อที่จะให้เทอมนี้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะอดทนกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้โควิดหนักมากเลยเป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยไร้โควิดค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดครอบครัวใครนะคะ มีผู้ที่กำลังประสบพบเจอปัญหาเกี่ยวกับโควิด ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์นี้นะคะ ไปได้อย่างเร็ววันเนาะ ไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ ครูฟางเป็นกำลังใจให้ค่ะ และถ้าเกิดมีอะไรเนาะ แชทหรือโทรมาพูดคุยกันได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆเนาะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย